สหรัฐครับออกประกาศใหม่อีกแล้วครับเพื่อที่จะสกัดชิ้นส่วนการผลิตแบตเตอรี่ อี วี จากประเทศจีนครับโดย The Biden administration ครับออกประกาศครับข้อจำกัดใหม่เพิ่มเงื่อนไขสำหรับผู้ซื้อรถยนต์ที่ต้องการที่จะได้รับเครดิตภาษีรถยนต์ไฟฟ้าครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จำกัดผู้ผลิตนะครับที่ใช้ อี วี แบตเตอรี่ที่มีส่วนประกอบมาจากประเทศจีนครับรายงานจาก Bloomberg ระบุว่าข้อจำกัดดังกล่าวนะครับก็จะไปสร้างความปวดหัวนะครับให้กับผู้บริโภคครับที่อยากจะได้เครดิตภาษีมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งก็จะสนับสนุนกับคนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศนะครับแต่ทีนี้ครับเงื่อนไขที่เพิ่มก็คือรถยนต์นั้นจะมีส่วนประกอบหรือชิ้นส่วนนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ที่มาจากกลุ่มประเทศที่เขาเรียกว่า Foreign Entity of Concern นะครับย่อว่า เอฟ อี โอ ซี หรือเรียกว่าเป็นกลุ่มนิติบุคคลต่างประเทศที่น่ากังวลนะครับ Concern เนี่ยต้องมีชิ้นส่วนจากกลุ่มประเทศนี้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำว่ากลุ่มประเทศนี้เป้าหมายอันดับหนึ่งก็คือประเทศจีนนั่นเองครับ ภายใต้แนวทางนี้ครับบริษัทใดก็ตามนะครับที่จัดว่าอยู่ภายใต้ขอบเขตกฎหมายหรืออำนาจศาลของรัฐบาลจีนถูกควบคุมโดยรัฐบาลจีนหรือว่าอาจจะมีรัฐบาลจีนเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถือเป็น เอฟ อี โอ ซี ทันทีนะครับ โดยจะนับรวมไปถึงการทำงานผลิตภายในประเทศจีนด้วยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทีนี้ครับถ้าพูดถึงบริษัทที่เป็นสาขาแล้วไปตั้งอยู่ในต่างประเทศครับของเอกชนจีนนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นออสเตรเลียนะครับหรือว่าอินโดนีเซียซึ่งไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เป็น เอฟ อี โอ ซี เนี่ยก็จะยังคงได้รับอนุญาตอยู่นะครับอย่างไรก็ดีตราบใดถ้าสาขาเหล่านั้นไม่ได้ถูกควบคุมหรืออยู่ภายใต้กฎหมายของรัฐบาลจีนครับ วัตถุประสงค์ของข้อบังคับใหม่นี้ครับก็มาจากเจตจำนงที่ The Biden administration นะครับต้องการจะสร้างสมดุลในสองวาระครับต้องการให้ภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐนั้นเลิกทำการเลือก เลิกทำการเลือกใช้วัสดุที่มีราคาประหยัดจากประเทศจีนครับซึ่งตอนนี้กำลังครอง supply chain อยู่ในปัจจุบันนะครับในขณะเดียวกันก็ยังอยากที่จะกระตุ้นให้เกิดการนำเอารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใช้ในประเทศนะครับเพื่อต่อสู้กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองครับทีนี้ข้อบังคับใหม่นี้ครับก็เกิดเสียงตอบรับจากทั้งสองฝั่งนะครับหลายฝ่ายเลยนะครับทั้งจากฝั่งผู้ผลิต อี วี ที่ค่อนข้างจะโต้แย้งนะว่าข้อจำกัดนี้ครับจะทำให้ต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้ามันสูงขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจีนครอบงำ supply chain เอาไว้นะครับดังนั้นการที่ไปพยายามจะแยกตัวออกจากประเทศจีนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ในขณะที่อีกฝั่งครับเป็นบริษัทด้านเหมืองแร่ แล้วก็บริษัทด้านรีไซเคิลในสหรัฐก็แน่นอนครับ เห็นด้วยกับแนวทางที่เข้มงวดดังกล่าวนะครับ จะได้ปกป้องเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็เร่งความก้าวหน้าของการผลิตวัสดุที่จำเป็นต่อการผลิตแบตเตอรี่ให้เกิดขึ้นภายในประเทศสหรัฐอเมริกาให้มันเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ